ยาริสเกียร์ออโต้ปี 13 นะจ๊ะ ใครอยากได้วันนี้ต้องรีบมาให้ไวนะ บอกเลยว่าเป็นขวัญใจสติกเกอร์นะ ดูสติกเกอร์รอบคันซะก่อนถ้าจะเยอะขนาดนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเน่ๆเอาออกให้นะคะ ลูกค้าค่ะเดี๋ยวดูแลให้นะจ๊ะ ให้ดูรอบคันก่อนเลยสีขาวสวยๆ ตาไฟตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูแลให้นี่ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเน่ๆทำความสะอาดให้ทั้งหมดรวมถึงสติกเกอร์ที่มีรอบคันด้วยนะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะว่าคันนี้นะคะ ให้ด้านในเป็นยังไงบ้างตามเน่ๆมาเลยจ้ะมา อ้าวฮัลโหล นี่เลย เปิดมาด้านในนะคะ คันนี้นะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายขับสบาย ลูกค้าจ๋าหลาย ๆ คนเอ้ยเน่ๆอันนี้คืออะไร ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องเสียงนะ เดี๋ยวเน่ๆดูให้ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาจะมาเอาเครื่องเสียงไปหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเห็นเหมือนเขาบอกว่าเขายังอยากได้เครื่องเสียงเขาคืนนะคะ ถ้าเกิดเขาอยากได้คืนเนี่ยเดี๋ยวเน่ๆนะคะ ดูแลให้เอาให้เหมือนเดิมเลยคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ขับง่ายขับสบายนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบคันค่ะว่าคันนี้นะคะ สวยหรือเปล่าถ้าไม่มีสติกเกอร์ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหลังที่ไม่มีสติกเกอร์เนาะว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ไปดูรอบคันกับเนเน่กันจ้ะ นี่เลยนี่เลยคันนี้นะคะ เอาใจสายแต่งสายซิ่งตรงที่ว่าดูป้ายทะเบียนเห็นไหมก็ยื่นออกมาแบบนี้นะคะ ติดกิ๊บล็อกนะ ล้อนะคะ เป็นล้อแต่งมาสวยๆแบบนี้นะ เป็นล้อเวลมาสำหรับรถเก๋งนะคะ ส่วนยางนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้ง4เส้นเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ นี่นะ ฟิล์มติดให้ใหม่ไปเลยนะคะ รอบคันคันนี้นะคะ ใครอยากได้ให้รีบทักรีบโทรเข้ามา เปิดจองวันนี้แค่100 เดียวเท่านั้นนะคะ เปิดจองวันนี้แค่100 เดียวเท่านั้น คันนี้เป็นรถปี 2013 นะคะ ราคาอยู่ที่3ไม่ถึงดิ 295,000 บาทนะคะ 295,000 บาท จะบอกว่าราคาไม่ถึง 300,000 นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะ จะพูด 300,000 เฉยเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจว่าเรานะคะ จะจับจะจองคันนี้ดีไหมอ่ะ นี่เลยค่ะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ แห้งเลยแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลยนะ ใครที่อยากได้นะคะ ให้รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะ โลโก้ toyota ยังอยู่นะ ห้องเครื่องนะสวยๆ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอเลย ใครอยากได้ให้รีบทักรีบโทรเข้ามานะคะ อยากได้ให้รีบโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ